แล้วเราก็ว่ากันต่อไปเนี่ยน้องไบรท์ ย้อนกลับไปที่ชัยภูมิเมื่อวานนี้ท่านนายกลงพื้นที่ซึ่งก็ปรากฏว่าท่านไปลงที่โคราชขึ้นเครื่องบิน แล้วขึ้นฮอไปสำรวจสถานการณ์ของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร ก่อนจะไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจมอบถุงยังชีพให้ประชาชนที่อำเภอเมืองชัยภูมิ แล้วต่อไปที่โรงพยาบาลชัยภูมินี่ผมไปเร็วๆนะฮะ มอบสิ่งของจำเป็นกับโรงพยาบาล แล้วก็ไปที่จตุรัสวัดชัยชนะวิหารหรือวัดบ้านระหารไปพบปะประชาชน จุดสำคัญคณะผู้ติดตามก็มีท่านรัฐมนตรีมหาดไทยอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีแรงงานสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีดิจิทัลชัยวุฒนาคามานุสรณ์ ไม่บอกเรื่องสสก็แล้วกันเยอะ
ใช่ค่ะเมื่อวาน
ขณะเดียวกันนะฮะ ท่านนายกลงพื้นที่ตลาดคลองพุทราขณะตรวจเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนก็เดินทักทาย ตอนหนึ่งท่านก็บอกว่า สังเกตมาตลอดทางเห็นความเดือดร้อนและเข้าใจความรู้สึก ของความเจ็บปวดเมื่อภัยธรรมชาติมันเกิดขึ้นเนี่ยน้องไบร์ท
ขอย้ำว่าเห็นใจทุกคนนะคะเห็นใจพี่น้องเกษตรกรหลายสิบล้านคนชัยภูมิเนี่ยท่านนายกบอกรับรองยังไงก็ทิ้งไม่ได้
เพราะคุณแม่ท่านอยู่ที่นี่
ค่ะเป็นบ้านแม่ของท่านนายก
ท่านนายกไปเกิดที่โคราช
ค่ะ
ภัยธรรมชาติ เราก็มีเหมือนคนอื่นเขาแต่โชคดีที่เราไม่มีอย่างอื่นมาเพิ่มนอกจากอุทกภัยภัยแล้ง ประเทศอื่นๆเมื่อเช้าก็ภูเขาไฟระเบิดอีกใช่ไหม แล้วไฟป่าแบบท่วมทั้งเมืองเงี้ยนะคือเราก็ต้องเข้มแข็งนะต้องตั้งหลักให้ดีว่า เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวก็ไปนะเดี๋ยวรัฐบาลก็จะดูแลให้เพราะฉะนั้นอย่าสร้างความขัดแย้งซึ่งกันและกันเลยนะครับใครจะรักใครจะชอบผมไม่ว่า แต่ท่านอยากให้ท่านรักประเทศของท่านรักพื้นดินของท่านที่ท่านเหยียบท่านใช้ท่านเกิดมาเนี่ย นะถ้าไม่รักตรงนี้ แล้วเราจะรักใครล่ะเราจะเหลือความรักให้กับใครได้ ชัยภูมิรับรองผมยังไงผมก็ทิ้งไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะที่บ้านคุณแม่ผม ชัยภูมิเนี่ย ถ้าโคราชนะผมไปเกิดโคราชแต่แม่ผมเป็นคนชัยภูมิ นะเพราะฉะนั้นความรักผมต้องอยู่ตรงนี้อยู่แล้วขณะเดียวกันผมรักแค่สองจังหวัดก็ไม่ได้อีก
นั่นแหละนี่เป็นบางช่วงบางตอนเสียงอาจจะฟังยากเพราะท่านใส่หน้ากากอนามัย New Normal เคารพธงชาติกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อเมื่อวานนี้ท่านนายกก็บอกกับประชาชนว่าให้แคล้วคลาดปลอดภัยอุทกภัยมันเกิดขึ้น ตอนที่ท่านบอกว่าแม้แม่ของท่านเป็นคนชัยภูมิความรักอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ขณะเดียวกันก็ไม่ได้รักแค่จังหวัดนี้ รักอีก76จังหวัดเพราะคือหน้าที่ของรัฐบาลและก็นายกรัฐมนตรีคือรักทุกจังหวัด นายกรัฐมนตรีบอกว่าขอบคุณนะจ๊ะ
รู้ไหมว่าพวกเราห่วงพวกเราไม่ได้สบายนะเราเป็นทุกข์ถึงไม่ได้มาที่นี่ก็มีงานทำทุกวันอยู่แล้วในการบริหารราชการวันไหนที่ผมว่างก็ออกมานอกพื้นที่ด้วยบ้าง
จากนั้นมอบถุงยังชีพและชาวบ้านที่มารอต้อนรับก็ตะโกนนายกสู้ๆลุงตู่สู้ๆแล้วก็เหมือนเช่นเคยฮะนายกรัฐมนตรีก็บอกเนี่ยนะครับว่า สู้กับปัญหา การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา ถ้าเราร่วมมือเรือนกันก็จะเร็วขึ้นขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ชูมือเป็นสัญลักษณ์ I love you
แล้วชูกำปั้นทุบไปที่หน้าอกค่ะ
ก็นี่เป็นท่าประจำของท่านแล้วเนี่ยนะสองนิ้วแล้วก็ทุบหน้าอกแบบนี้ฮะ
ค่ะ
ในเวลาต่อมาครับผู้ชมฮะพลเอกประยุทธ์กำลังขึ้นรถบรรทุกขับเคลื่อน4 ล้อของปภ.เพื่อไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลชัยภูมิ ปรากฏว่ามีมวลชนกลุ่มหนึ่งมาชูป้ายขับไล่น้ำเปร ตะโกนว่ามาทำไมประยุทธ์ออกไป ไม่แน่ใจว่าท่านนายกได้ยินหรือไม่ประการใดแต่เห็นว่าหันไปถามคณะทำงานว่าเขาพูดว่าอะไร คนที่ไม่ให้เราอยู่ใช่ไหมไม่เป็นไรเป็นธรรมชาติ จังหวะนั้นพลเอกประยุทธ์ก็บอกนะครับว่า วันนี้ ใจถึงใจอยู่แล้วทุกคนรู้ว่าตนเป็นห่วงเป็นใยแค่ไหน คนที่มาคัดค้านไม่ขอตอบเพราะไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นในเวลานี้ ขณะเดียวกันในเวลาต่อมาท่านนายกใส่ชุดเขาเรียกอะไรน้องไบร์ทลุยน้ำเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเหมือนกับเป็นกางเกงสูงอะค่ะ สำหรับลุยน้ำนะคะ นี่
เข้าไปเยี่ยมชาวบ้าน
ค่ะ
แล้วจังหวะก่อนที่จะกลับเนี่ยนักข่าวก็ถามเกี่ยวกับเรื่องว่ามันจะเหมือนปี54ไหมท่านนายกเหมือนบอกว่าแล้วจะไปถามฟ้าอะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยฟังดูฮะ
เหมือนปี54แน่นอน
จะใช้คำว่าแน่นอนหรือไม่แน่นอนเลยเพราะคุณก็ผมก็ถามฟ้าไม่ได้มันแน่เปล่าคือด้วยสถานการณ์ภาพอากาศของโลกเราต้องดูตรงโน้นว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ นะเราควบคุมไม่ได้เราจะอยู่เขาได้ยังไงนั่นแหละ เราต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่าผมโทษใครไม่ได้อยู่แล้ว แต่นี่แหละคือประเทศไทยก็ต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยๆ อะไรที่แก้ยังยืนได้ก็แก้นะ
คือตอนนี้เนี่ยน้ำมวลทางเหนือที่จะลงมาเติมเขื่อนเจ้าพระยาอย่างเงี้ยท่านนายกตรงไหน คือคนก็ค่อนข้างกังวลว่าถ้าเกิดปริมาณเขื่อน
ฉันกังวลมากกว่าเธอ
วันนี้ happy ไหมคะ
ฉันก็ต้องระบายออกไงเล่าทางข้างไงเล่า
happy ไหมคะ happy ไหมคะวันนี้ลงพื้นที่ hap ค่ะ happy นะคะ
ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานมีกรณีที่เกิดการแชร์กันในโลกออนไลน์ มีแม่วัยกลางคนคนหนึ่งอุ้มลูกแล้วก็จูงอีก2 คนรวมเป็น4 ชีวิต มาร้องไห้อยู่ที่สวนเยาวชนเทศบาลเมืองชัยภูมิซึ่งเป็นโรงโคของเทศบาล ใช้ประกอบอาหารแจกจ่ายชาวบ้าน แล้วก็ ต่อว่าเจ้าหน้าที่ว่าไม่ยอมไปแจกจ่ายข้าวในชุมชนซึ่งถูกน้ำท่วมสูงกว่า1 เมตร
แล้วก็กล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่มัวแต่ไปต้อนรับใครก็ไม่รู้ที่มาที่ชัยภูมิ
หิวไหมลูก หิว
ไม่บางทีเรา
ป้า บ้านที่บ้านน้ำท่วมหนักเลยใช่ไหม
ค่ะท่วมในบ้านของเอาไม่ได้เลยค่ะเด็กก็ยังไม่กินข้าวเช้าแล้ว คุณเก่ง
หิวไหมลูก หิวข้าวไหม
เขาไม่มาดูเราอ่ะ ไม่เห็นมีใครไปหาเลยไม่มีใครไปดูเลย ไม่มีใครเข้าไปในซอยบ้าน คนแก่ที่นงที่นอนเปียกของเปียกหมดแล้วค่ะ
ยอมรับว่ามันมีเรื่องร้องเรียนและมีทุกวันนี่แหละเพราะพื้นที่มันกว้างขวางที่คนเดือดร้อน
ค่ะ
คือคนที่เดือดร้อนก็บอกว่านี่ทั้งคนแก่ทั้งเด็กไม่ได้กินข้าวเลย
อืม
ก็ต้องพยายามจะทำความเข้าใจแล้วก็นำทั้งหมดขึ้นรถกลับไปส่งที่บ้านพร้อมกับอาหารเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
มันก็เป็นความยากลำบากแบบนี้